สวัสดีครับ พวกเราคือทีม 3RE-GREEN เราทำธุรกิจที่อยากช่วยให้โลกใบนี้สะอาดขึ้น ด้วยการเปลี่ยนขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้ว ให้กลายเป็นของใช้ใหม่ๆ ผ่านเทคโนโลยี 3D Printing ของที่เราทำ เช่น กล่องใส่เวอร์เนียร์ เคสมือถือ หรือของตกแต่งต่างๆ ที่ลูกค้าออกแบบเองได้เลย ผ่านบริการ Custom Printing ของเรา ที่มาของไอเดียนี้ก็คือ ทุกวันนี้ประเทศไทยมีขยะพลาสติกมากกว่า 2 ล้านตันต่อปี แต่มีแค่ 25% เท่านั้นที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยี 3D Printing ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในกลุ่มนักศึกษา วิศวกร และเมเกอร์ แต่กลับยังไม่มีทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือที่สั่งผลิตเฉพาะตัวได้ง่ายๆ เราก็เลยคิดว่า แล้วทำไมไม่เอาสองสิ่งนี้มารวมกันเลยล่ะ เราเลือกใช้ขวดน้ำพลาสติก PET ที่รีไซเคิล 100% จากแหล่งที่มีมาตรฐาน เช่น Filamentive หรือ Green Dot และเรายังปรับหัวฉีดของเครื่องพิมพ์ ให้รองรับฟิลาเมนต์รีไซเคิลโดยเฉพาะ เพื่อให้พิมพ์งานได้ดีเหมือนพลาสติกใหม่ แถมยังช่วยลดของเสียและลดการปล่อยคาร์บอนอีกด้วย ด้านการผลิตและการตลาดของเรา ปีแรกเราเริ่มจากเครื่องพิมพ์ 1 เครื่อง ซึ่งผลิตได้ประมาณ 832 ชิ้นต่อเดือน หรือราวๆ 10,000 ชิ้นต่อปี เราวางขายผ่าน Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเราเอง พร้อมทำโฆษณาผ่าน TikTok และออกบูธตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ด้วยครับ ส่วนด้านรายได้กับผลตอบแทน เรามีสินค้าให้เลือก 3 ขนาด ราคาอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 650 บาท แล้วแต่ชิ้นงาน ถ้าดูแผนในระยะ 5 ปี เราคาดว่าจะมีกำไรสุทธิสะสมประมาณ 4.2 ล้านบาท คืนทุนใน 3 ปี และมี ROI เฉลี่ยมากกว่า 60% ต่อปีเลยครับ ความเสี่ยงเราก็มีแผนรับมือไว้แล้ว เช่น ถ้าต้นทุนฟิลาเมนต์ขึ้น เราจะมีไลน์สินค้าพรีเมียมที่มีกำไรสูงขึ้น หรือถ้าเจอปัญหาด้านคุณภาพ เราก็จะมีทีม QC และรับประกันสินค้าทุกชิ้นภายใน 7 วันด้วยครับ สุดท้ายนี้พวกเรามองว่า 3RE-GREEN ไม่ใช่แค่ธุรกิจที่ขายของ แต่เป็นธุรกิจที่อยากสร้างสิ่งดีๆ ให้กับโลก เราหวังว่าจะได้รับโอกาสในการสนับสนุนเพื่อขยายผลผลิตให้มากขึ้น และช่วยทำให้สังคมรีไซเคิลเกิดขึ้นได้จริงครับ ขอบคุณมากครับ